รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนครับ ท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนในคืนวันนี้ในทัศนะของผมเป็นตอนหนึ่งที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าในรายการคืนวันนี้ สิ่งที่จะบอกเล่ากับท่านผู้ชมเป็นความหมายของชีวิตที่คนส่วนใหญ่ ตกหล่นหรือว่าบกพร่องนะครับ ในความเข้าใจของคนเราจำนวนมากคิดว่าความสำเร็จของชีวิตก็อยู่ที่เกิดมาแล้วก็น่าที่จะพยายามดิ้นรนขนขวายนะครับเพื่อที่จะให้เราได้มีความสำเร็จในชีวิตมีฐานะที่ดีขึ้น มีบ้านมีช่องมีเครื่องรองรับการมีชีวิตที่ ทำให้ชีวิตสุขสบายขึ้นสิ่งนั้นก็เป็นเป้าหมายของคนส่วนใหญ่ในสังคมนะครับ แต่ว่าคนเราลืมไปนะครับว่าเรายังมีหน้าที่หรือว่ามีเป้าหมายที่สำคัญ ของชีวิตอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่เป้าหมาย ที่ภายนอกแต่เป็นเป้าหมายที่อยู่ภายในนั่นก็คือการขัดเกลาการบ่มเพาะการเปลี่ยนแปลงให้จิตใจเรามีความเป็นมนุษย์สูงขึ้นหรือการยกระดับชีวิต ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเป้าหมายนี้แหละครับที่คนส่วนใหญ่ละเลยแต่ว่าคนต้นเรื่องของเราในคืนวันนี้นะครับได้แสดงโลกในสิ่งเหล่านี้ให้เราเห็นได้อย่างน่าสนใจและทำให้ความเชื่อที่ว่ามนุษย์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับถูกพิสูจน์ว่าเราสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้จริงนะครับในอดีตกอฟฟี่คนต้นเรื่องของเราคนนี้นะครับเกิดมาพร้อมกับความลำบากยากจน และด้วยข้อจำกัดในชีวิตหลายอย่างนะครับทำให้เขาพาชีวิตดำดิ่งลงไปกับอบายมุขพาชีวิต ลงเหวว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เขาไม่เพียงแต่จะดึงชีวิตขึ้นมาจากหุบเหวของชีวิตได้เท่านั้นแต่ว่าเขายังสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีความหมายและเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่น
ขอต้อนรับอีกครั้งครับเข้าสู่งาน Thailand Television Award
ก๊อฟเป็นช่างตัดผมที่มีฝีไม้ลายมือที่จัดว่าอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาเคยผ่านเวทีประกวดช่างตัดผมระดับประเทศมาแล้ว ปัจจุบันเขาเป็นช่างตัดผมอยู่ที่ร้านชื่อดังในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่สิ่งที่ทำให้เขาดูผิดแปลกไปจากช่างตัดผมคนอื่นๆอย่างชัดเจนนั่นก็คือรอยสักที่ลายพร้อยไปทั้งตัวนะครับ
อันนี้คือสักมาจากครูบาอาจารย์นะไม่ได้ติดคุกนะ เพราะหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนที่สักยันต์เนี่ยต้องติดคุกมาก่อน ชอบมาก คือรอยสักของครูบาอาจารย์เนี่ยจะมีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งจะไม่เหมือนกับรอยสักทั่วๆไปแล้วแต่ละลายก็จะมีความหมายแล้วพอมารวมๆกันเสร็จปุ๊บมันกลับกลายเป็นรูปร่างที่ดูสวยงามมาก
นอกจากรอยสักบนร่างกายแล้ว สีสันและความหลากหลายของเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขาสวมใส่ในเวลาทำงาน ก็ยิ่งเพิ่มความแปลกและแตกต่าง ระหว่างก๊อฟกับช่างตัดผมคนอื่นๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับ spring summer ชุดหน้าร้อน
อ๋อ นี่เป็นชุด
อันนี้ก็จะเป็นชุดออกแนวแบบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ชุดนี้เหรอคะ เป็นชุดนางฟ้า ไม่มีแบรนด์เนมนะ เพราะว่าเรานิยมเสื้อผ้าราคาถูก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับบุคลิกคนใส่มากกว่า บางครั้งใส่ใช่สวย
จะบอกว่าดูดี
ไม่ใช่ดูดีอย่างเดียวสวยมาก
อย่าบอกนะวันนี้จะไปชุดทำงานชุดนี้
ก็ชุดไหนก็ได้มีเยอะแยะเลยชุดเต็มไปหมดเลย แล้วก็มันสามารถที่จะใส่แล้วเราสามารถไปเดินถนนได้จริง
อืม
ของขึ้นทำไงอ่ะ
โอเคไหม
โดนตำรวจเรียกครับ สองด่านเลยครับวันนี้
โดนทุกด่านค่ะไม่พลาด
แปลกไหมครับ แปลก
แปลกแปลกใช่ไหม
ถ้าผมไม่มาด้วยจับไหม ไม่จับ ไม่จับเลย
ไม่จับแต่เรียกไปตรวจเยี่ยวใช่ไหม โดนทุกอย่าง โอเค ขอบคุณนะครับ ตำรวจทุกคนทุกด่านที่ตรวจเขาก็จะตกใจไปไหนครับ ไปแต่งหน้าเจ้าสาวค่ะอะไรอย่างเงี้ยตำรวจเขาจะตกใจคือแบบว่า หน้าอย่างมึงเป็นตุ๊ดเหรอเขาก็ไม่เชื่อเขาก็เชิญไปตรวจฉี่แล้วก็ไปตรวจเพราะเราชอบ
อืม ชอบอะไร
เพราะว่าผู้ชายยืนฉี่เต็มไปหมดเลย
แต่บุคลิกภาพกับสิ่งที่ก๊อฟกระทำมีความขัดแย้งกันอย่างยิ่งครับ นั่นก็คือสิ่งที่เขาทำในเวลาว่างจากงานที่ร้านตัดผม ก็คือการตระเวนไปตามชุมชนเล็กๆ ทั้งในอำเภอหัวหินหรือแม้แต่ต่างจังหวัดที่ไกลๆนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ตัดผม เพื่อที่จะไปเนรมิตความสวยงามและความสุขใจให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนชราและคนพิการที่ซุกซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของสังคม ที่หลายคนลืมนึกถึงจำนวนมาก
สวัสดีครับคุณลุงเดี๋ยววันนี้จะตัดผมให้คุณลุงกับคุณป้าด้วยคนกลุ่มนี้เหมือนกับเขาได้อยู่อีกโลกหนึ่งครับที่เป็นโลกส่วนตัวของเขาที่ไม่ค่อยมีใครเข้าไป หาเขามากนักเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่ไม่รู้แล้วก็สภาพแวดล้อมมันอาจจะไม่น่าดูอะไรอย่างเงี้ยครับเราเกิดมาจากตรงนี้อยู่แล้วไงครับ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราชิน มันเหมือนดาบสองคมนะคือถ้าเกิดว่าเราเจอไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือว่าคนยากคนจนก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่เราแสดงทีท่าไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางสีหน้ากิริยาหรือมารยาทที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากเข้าใกล้เขาเนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตเขานะแต่ถ้าเกิดว่าเรา เห็นเขาเหมือนกับเพื่อนหรือญาติพี่น้องแสดงออกกับเขาเหมือนกับ คนครอบครัวเดียวกันโดยที่ไม่มีท่าทีรังเกียจหรือว่าขยะแขยงตัวเขาเลยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นบุคคลที่น่ารังเกียจ
ไม่โดดเดี่ยว
ไม่โดดเดี่ยวแล้วก็ไม่ได้เป็นบุคคลที่น่าขยะแขยงจนใครไม่อยากเข้าใกล้ก็ทำให้เขามีความรู้สึกเขาก็เป็น มนุษย์คนหนึ่งซึ่งมีค่าความเป็นมนุษย์เหมือนกับเราทุกคนปกติทั่วไป
คนต้นเรื่องของเราคืนวันนี้นะครับได้แสดงโลกของเขาให้พวกเราเห็นถึงความน่าทึ่งที่ผมได้กล่าวมาชีวิตของเขาเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการคนค้นคนเรื่องราวของกอล์ฟฟี่คืนวันนี้ครับ
สวยไหม
หล่อจังเลยวันนี้
Love you โอ้ยกอดอุ่นมากเลยอ่ะ
แบบนี้เลยครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อ ว่า โอเคพ่อเอียงนิดนึงนะครับ เอียงนิดนึง แต่เสร็จแล้วทรงนี้แบบหล่อมาก
ทุกที่คุณพ่อต้องตัดผมกี่เดือนครั้งครับ
บางทีก็เดือนกว่า
เดือนกว่า
แล้วแต่เขาว่าง
แต่ถ้าก่อนหน้าเนี่ยที่พี่ก๊อฟยังไม่มาตัดให้
ต้องจ้าง
ครั้งละเท่าไหร่ครับ
ก็ให้เขา120
120คือแม้เงินมันจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ช่วยได้เยอะไหมครับ
ใช่ใช่ช่วยเยอะๆไม่งั้นต้องจ้างเขากว่าจะเขาจะมาแบบช่างอื่นนะ
พี่ก๊อฟมาตัดผมให้คุณพ่อนานหรือยังครับ
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วครับอ๋อนี่คือติดต่อกันยังไงครับหรือว่า
ก็ไปที่หัวหินนะไปเจอเขาโดยบังเอิญนะ
ครับ พอเจอโดยบังเอิญนะครับอืมอืม
แล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้คนนี้แต่งตัวแปลกดีอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกเขามีจิตอาสาอะไร
อืม
โอเค เสร็จแล้ว หล่อมากเลยตบมือให้คุณพ่อ คุณพ่อยิ้มด้วยยิ้มยิ้มหล่อมากเลยหล่อมากเลย คุณแม่กลับก่อนนะครับแม่สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีนะครับ
ย้อนกลับไปทำไมถึงเลือกมาเป็นจิตอาสาเกี่ยวกับการตัดผม
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเข้ามาตามครับว่าให้อาจารย์ที่คุมเราไปเนี่ยช่วยส่ง ช่างฝึกหัดไปตัดผมให้คุณแม่ของเขา
ครับ
ในบ้านเราก็เลยไปตอนที่เราไปเนี่ยบอกตรงว่าก็คือแบบมีสาย
อ๋อเป็นผู้ป่วยเลย
ท่อใช่ครับคือเป็นผู้ป่วยอัมพาตในขณะที่เราตัดผมมาผู้หญิงคนนี้เขาน้ำตาไหล
อืม
แต่เราไม่ได้ไปทำเขาเจ็บนะ
อืม
เขาน้ำตาไหลที่เขาตื้นตันที่มีคนแปลกหน้ามาดูแลเขา
อืม
โดยที่ไม่รังเกียจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตรงนั้นเลยครับเป็นจุดเริ่มต้นเราคิดขึ้นมาเลยว่าอ๋อนี่เราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้เพราะว่า
อืม
มันน่าจะเป็นสิ่งที่คนทั่วไปอาจจะทำไม่ได้
อืม
หรืออาจจะมีบางกลุ่มที่ทำได้แต่เขาอาจจะไม่ค่อยทำกัน
ครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มาทำประโยชน์เพื่อสังคมอะไรแบบนี้เพราะว่าคิดอยู่เสมอว่าตัวเราเองเนี่ย
อืม
ยากจนและในขณะนั้นเราตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าการทำดีหรือการทำบุญเนี่ยมันต้องใช้เงินล้วนๆเลย
อืม
ไม่เคยคิดว่า ความรู้ความสามารถหรือทักษะหรือวิชาชีพที่เรามีเนี่ยมันสามารถนำมาช่วยสังคมได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลย เล่นเกมอะไร
ตอนนี้พี่ก๊อฟเป็นช่างทำผมประจำอยู่ที่ร้านในหัวหินนะครับ ซึ่งที่ร้านนี้เองก็จะเป็นร้านที่พี่ก๊อฟส่วนมากใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นจุดที่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าคนทั่วไปที่รู้จักพี่ก๊อฟนะครับ ก็จะนำสิ่งของมาบริจาคให้พี่ก๊อฟที่นี่นะครับ เพื่อให้พี่ก๊อฟนั้นนำไปมอบให้กับผู้ที่ต้องการต่อไปครับ
ก็ยืนหมดเลย
เอาอะไรมาบริจาคครับวันนี้
ทำเพื่อ
เอามาบ่อยไหมครับพี่
ก็มาเรื่อยที่มีโอกาส
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นส่วนมากลูกค้าจะเอาอันนี้มา
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราจะไม่รับเป็นเงิน ถึงแม้ว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาส่งมาพี่หนูขอเลขที่บัญชีหน่อยเราก็จะบอกว่าคือโดยปกติเราก็จะปฏิเสธไปเลยว่าเราจะไม่บริจาคเป็นเงินเพราะมันจะมีปัญหาเราก็จะรับเป็นสิ่งของเป็นแพมเพิร์สเป็นผ้าที่ปูรอง
ที่เวลาลงพื้นที่ ก็จะใช้ช่วงเวลาว่างจากงานอย่างเงี้ยครับพี่
ใช่เราก็จะใช้ช่วงเวลาว่างจากงานแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคสที่ติดต่อมาเร่งด่วนถ้ามันไม่ไกลมากเราก็ออกไปได้เลยครับเราก็จะดูในเรื่องของการทำงานของกอล์ฟเองก็จะคือจะมี plan ว่ากี่โมงกี่โมงที่เราจะมีลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ให้เสียทั้งงานหลักไม่ให้เสียทั้งงานจิตอาสา สวัสดีค่ะ ยายสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้มาตัดผมด้วย
ตะกี้ผมออกไปคอยกันข้างนอก
ใช่ฝนตกก็เลย
ฝนมันตกเราต้องเอาเข้าบ้านก่อน
รอนานไหมครับวันนี้
รอสักครึ่งวัน
มาถี่ไหมครับพี่ที่นี่
ที่นี่มาบ่อยมากนะครับแทบจะทุกสัปดาห์เลยก็ว่าได้เพราะว่าเรามีคนป่วยคนแก่ที่จะต้องดูแลถึง3ท่านแล้วแต่ละท่านเนี่ยก็คือครอบครัวค่อนข้างยากจน
แต่ละครั้งลงนี่ใช้เวลานานไหมครับ
น่าจะประมาณบ้านละประมาณ20นาทีถ้าเกิดตัดผมด้วยก็ประมาณ1ชั่วโมงเพราะในการตัดผมเราจะใช้เวลาประมาณ30นาทีถึง40นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จะมาตัดต้องดูอะไรบ้างพี่ทรงเลือกทรงอะไรอย่างนี้ต้องดูไง
โดยส่วนมากเราก็จะให้ดูที่รักษาความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องอะไรเวลาญาติพี่น้องมาเจอก็ยังจะเห็นว่ายังดูสดชื่นอยู่ก็ทำให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่แค่ตัดให้สั้นอย่างเดียว
ใช่เราก็ต้องดีไซน์คือ เราดูแลลูกค้า ที่ร้านเราดีแบบไหนเราก็ดูแลผู้ป่วยผู้พิการดีเหมือนกันไม่ใช่สักว่าแต่ตัดมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เรียบร้อยแล้วสวยเปล่าโอเคไหมครับคุณยาย
ชอบไหมครับ
สวย
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
โอเคไหมยาย
สวย ยกมือสวยเลย
ยายชอบ เปรี้ยวมาก
ยกมือยกมือสวย
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปแล้วนะยาย
ยายเดี๋ยวหมดใหม่แล้วก็มาอีก
ครับ นี่ก็มาฝนตกแบบนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติ
เคยมาเคยมาตอนฝนไม่ปกติมาฝนไม่ตกที่บอกใช่ไหม
ใช่ก็แค่ลินเม็ดแล้วก็หยุดไปแสดงว่าวันนี้เป็นวันดีมาก
<laughs> แต่เมื่อกี้ผมชอบมากเลยที่แบบว่า คือรับปากเขาแล้วถึงฝนตกไงก็ต้องมา
ใช่ครับเพราะว่าเขารอเห็นไหมล่ะเขารอถ้าฝนไม่ตกเขาก็ยังจะนั่งรอเราอยู่เพราะฉะนั้นเรายังมีอาการครบ32เรามีรถยนต์ขับใช่ไหมครับเราแค่เปียกฝนนิดหน่อยเอง
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ แค่ไม่ได้ทำงานแค่ขาดรายได้ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับแต่เราได้มาช่วยเหลือ คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่เขานั่งรอความหวังจากเราอะไรอย่างเงี้ยวันๆเขาได้แค่นั่งมองฟ้าหรือบางคนเนี่ยนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลาได้แค่นอนมองเพดานแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม
เรามีโอกาสกว่าเขาเยอะครับเราต้องเสียสละ
คนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 7 ค่าของคน พบกับการเดินทางไปมอบรางวัลแห่งความดีในพื้นที่จริง และการยกย่องเชิดชูเกียรติบนเวที ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย พร้อมถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของบุคคลต้นแบบในสาขารางวัลต่างๆ ผ่านรายการคนค้นคนตลอดเดือนธันวาคม ติดตามรายละเอียดและความเคลื่อนไหวของคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 7 ผ่านทาง Facebook คนค้นคน
คนค้นคน